มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทำชีสเค้ก แต่ว่าเป็นชีสเค้กสไตล์พี่นะ ง่ายๆ ใช้วัสดุที่มีในบ้าน แล้วก็ ใช้ไม่เยอะอ่ะ เพราะว่า บ้านพี่เนี่ยมันเหลือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหลือครีมชีสแค่กล่องเดียว แล้วพี่ยังไม่อยากออกไปซื้อ จริงๆแล้วของพวกนี้มันต้องใช้ชีสเยอะๆ แต่ว่า มีแค่กล่องเดียวพี่ก็ใช้กล่องเดียว ไม่มีปัญหารสชาติก็อร่อยเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเราใช้พวกผลไม้เนี่ยมาตัดความเลี่ยนของ บางคนไม่ชอบชีสใช่ไหม ตัดความเลี่ยนของชีส เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าทำยังไงนะ ใครๆก็ทำได้ ง่ายๆ ก่อนอื่นนะคะ ใช้ตัวพวกแครกเกอร์ค่ะ หรือว่าพวกบิสกิตอะค่ะ รสอะไรก็ได้ ตัวพี่ใช้ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นพวกโฮลวีตอะค่ะ พี่จะใช้ประมาณ 200 กรัม หรือว่า 1 ซองครึ่ง เอามาปั่นค่ะ มาปั่นให้ละเอียด ใครชอบละเอียดก็ปั่นละเอียด ใครชอบเนื้อกรุบๆก็ปั่นแบบไม่ละเอียดนะคะ ใครไม่มีเครื่องปั่นใส่ถุงแล้วทุบเอาได้ไม่มีปัญหา ใส่เนยละลายไป 100 กรัมค่ะ 100 กรัม เสร็จแล้วก็ปั่นอีกที หรืออย่างที่บอก ใครใส่ถุงทุบ ขยำขยำขยำมันด้วยมือ แล้วเดี๋ยวดูนะ พี่ทำยังไงกับตัวพิมพ์มัน ใช้พิมพ์อะไรก็ได้ค่ะ พี่อยากจะยกมันขึ้นมาเป็นแผ่นไง พี่ก็ตัดกระดาษไขเป็นสี่เหลี่ยมยาวๆ2อัน ไขว้กัน เสร็จแล้วพี่ก็ใส่ตัวบิสกิตเนี่ยลงไปตรงกลางนะคะ แล้วก็ กดค่ะ ใช้แก้วกดให้มันแน่นๆ ตัวขนาดของพิมพ์เนี่ย เดี๋ยวพี่เขียนให้ใต้คลิปนะคะ เนี่ยเสร็จแล้วเราพักเอาไว้ ไม่ต้องอบ ยังไม่ต้องอบนะ เรามาทำตัวครีมชีสกัน นี่ไงคะ ตัวครีมชีสที่ตุรกีใช้ตัวนี้ค่ะ ทาเซ่เพนิน มีอยู่แค่กล่องเดียว แต่ว่าที่เมืองไทยใช้เป็นครีมชีสธรรมดาก็ได้ หรือจะใช้เป็นตัวครีมชีสสดหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่ชอบ ใส่น้ำตาลทรายไปครึ่งถ้วยตวง แล้วก็ปั่น ปั่นจนเขาแบบ ละเอียดเนียนดีอะค่ะ ก็คือไม่นานเนี่ยนาทีเดียว ใส่ไข่ไป2ใบ ไข่ใบใหญ่ เสร็จแล้วใส่วานิลาผงค่ะไป5กรัม หรือใครจะใส่วานิลาน้ำลงไปก็ได้นะ ประมาณ1ช้อนชา ตัวนี้แป้งข้าวโพด 2ช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ปั่นให้เข้ากัน ตัวนี้พี่ไม่ได้ใส่แป้งนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์หรือแป้งเค้ก แต่ว่าถ้าใครอยากจะใส่เพิ่มลงไป เหมือนก็เฮ้ยฉันไม่ชัวร์ว่ามันจะคงรูปไหม ก็ใส่ลงไปได้สัก3ช้อนโต๊ะนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์หรือว่าแป้งเค้ก ตัวนี้นะคะที่พี่ใส่ลงไปเป็นวิปครีมค่ะ วิปครีมผง วิปครีมผง 75 กรัมกับ ผิวส้มขูด 1 ผล ใครไม่มีวิปครีมผงที่เมืองไทยนะ ใส่วิปครีมน้ำได้ค่ะ หรือว่าครีมสดอ่ะ ครีมสดที่เอามาตีเป็นวิปครีมอ่ะ 100 มิล ใส่ลงไป แล้วก็ใส่น้ำส้มคั้นค่ะ น้ำส้มคั้นหรือว่าน้ำส้มกล่อง น้ำส้มอะไรก็ได้ลงไป ครึ่งถ้วยตวง เสร็จแล้วค่ะ ง่ายไหม ทำไมพี่ใส่น้ำส้มลงไปรู้ไหมพี่อยากให้มันเป็นแบบส้มๆอ่ะ มีความเป็นส้มๆ ใครไม่อยากจะใส่ลงไปก็ได้นะ เสร็จแล้วเอามาเทใส่พิมพ์ จบ เกลี่ยให้เรียบร้อย เกลี่ยให้ดีๆค่ะ อุ่นเตาอบที่ 170 องศานะคะ แล้วก็ถาดเนี่ย รองน้ำไว้ เดี๋ยวพี่จะให้ดู อุ่นเลยเตาอบที่ 170 องศา พอเราเริ่มจะทำมานะ เราก็อุ่นเลย พี่ก็เคาะนิดนึง เผื่อว่าฟองอากาศเขาจะได้ไอ้นี่ไง เขาเรียกมันจะฟองอากาศเขาจะได้ออกมา เนี่ยค่ะ เห็นไหมพี่ใส่น้ำลงไป2แก้ว ถาดพี่อะถาดอบพี่มันเป็นถาดแก้ว อบประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ค่อยๆอบไป 170 องศา แต่น้องต้องดูด้วยนะ อาจจะน้อยกว่านี้ เห็นไหมคะ สุกแล้ว สุกออกมาเรียบร้อย ทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ คราวนี้พี่จะมาทำน้ำซอสราด เป็นน้ำส้มคั้นสด 2 ถ้วยตวงหรือ 2 แก้ว ใครจะใช้น้ำส้มซันควิก น้ำส้มกล่องอะไรก็ได้ไม่มีปัญหา น้ำตาลทรายค่ะ ถ้าเป็นตุรกีครึ่งแก้วชา ถ้าปกติเศษ1/3ถ้วยตวง คือชอบหวานขนาดไหนก็เอาแบบนั้น แล้วก็แป้งพี่ใช้แป้งข้าวโพด ใครอยากใช้แป้งอะไรที่กวนแล้วมันค่อนข้างเหนียวอ่ะ แต่แป้งข้าวโพดกวนแล้วมันใสไง เสร็จแล้วเอาไปตั้งไฟอ่อนๆนะคะ ตั้งไฟแล้วก็คนจนกว่าเขาจะเดือดเนี่ยค่ะ พี่คนเรียบร้อย ตั้งไฟ เสร็จแล้ว ทิ้งไว้ให้อุ่นนิดๆ แล้วเอามาราด ค่อยๆราดนะ ซ้ายขวา ซ้ายขวา อย่าราดไปจุดเดียวนะ พี่ขอบอกเลยว่า มันเลิศมาก มันอร่อยมาก ทำตอนคืนก็ได้ค่ะ แล้วเอามากินตอนเช้า เพราะมันต้องแช่เย็นไง ทำตอนเช้า เอามากินตอนเย็น พอราดเสร็จเราไปแช่ตู้เย็นค่ะ ช่องธรรมดานะคะ ประมาณ 5-6 ชั่วโมง หรือว่าข้ามคืนไปเลย เสร็จเรียบร้อย ออกมาแล้วค่ะ พี่ก็ยกมันขึ้นมาใช่ไหม ข้างๆมันอะไอ้กระดาษไขยกมันขึ้นมาแล้วก็เอากระดาษไขออก เราก็จะได้เป็นแบบสี่เหลี่ยม ตกแต่งตามชอบค่ะ แล้วแต่เลย เห็นไหมคะ ตัวนี้ ง่ายค่ะ สะดวก ตกแต่งตามชอบแล้วก็เป็นชีสเค้กสไตล์เราค่ะ เป็นแบบบ้านๆ มีชีสเค้กนิดนึง ทำนิดนึงก็ได้ ไม่มีปัญหา ให้มันมีรสชีสหน่อยๆ แล้วก็ รสผลไม้เนี่ยค่ะ เขาก็จะเอามาตัดกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ มาตัดกับตัวชีส แต่ความเปรี้ยว ความหวานของผลไม้จะได้ไม่เลี่ยนไง บางคนไม่ชอบชีสเค้ก เขาถึงได้ใช้น้ำผลไม้มาเป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นตัวตัดความเลี่ยนออกมา ตัวนี้ก็ตกแต่งด้วยช็อกโกแลตค่ะ ช็อกโกแลตละลายเนาะ เสร็จแล้วค่ะ ลองทำดูนะคะ เรียบร้อยค่ะ ลองทำดู ตัดกินได้เลยค่ะ หรือว่าใครจะแช่ตู้เย็นก็ได้แล้วแต่ไม่มีปัญหา เดี๋ยวดูเนื้อข้างในนะ มันจะไม่ได้แบบเป็นแบบชีสเค้กจ๋าๆ แต่ว่ามันจะอร่อยอะค่ะ ลองทำดู ตัวนี้พี่ก็ชอบนะคะ ยังไงพี่ไปแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ